สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะเจอกันในคลิปนี้นะครับ เอาเพนียดกระจกนะครับ กระจกเล็กสองด้านนะครับสำหรับต่อนกคุ้มนะครับ เอามาฝากกัน อันนี้เป็นแบบพับเก็บได้นะครับ จริงๆก็กลไกลักษณะก็คล้ายๆกันกับตัวเพนียดนกกวักนะครับ แต่ว่านกกวักนี่ก็คือเคยเห็นแล้วนะครับ เคยลงไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังไม่เคยลงให้พี่น้องดูนะครับ ตัวที่เป็น ดักนกนกคุ้มนะครับ อันนี้น้องก็สั่งมาเป็น เพนียดดักนกกวักชุดหนึ่งแล้วก็ นกคุ้มชุดหนึ่งนะครับ ก็เลยเอาเฉพาะนกคุ้มมาลงให้ดูนะครับ ดูครับอันนี้แบบพับเก็บนะครับ เก็บแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะที่เก็บเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เวลาจะใช้นะครับก็ ขอแกะขอเกี่ยวออกมาได้เลยนะครับก็ปล่อยลงไปนะครับ ปล่อยชานลงไป สองข้างนะครับเนี่ยครับง่ายๆลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีชานสองข้างใส่กระจกนะครับ แล้วทีนี้กลไกเวลาจะขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆครับเป็นแบบสลัก แบบแมนนวลแบบทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นเป็นกลไกง่าย ๆนะครับ กลไกง่ายๆ ขึ้นมาก็จะมีห่วงนะครับ ขึ้นมาเกี่ยวไว้ เกี่ยวสลักไว้ ตัวนี้ก็ขึ้นมา ก็ดันห่วงออกมา ใหม่ๆก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนิดนึงนะครับ ยังไม่รู้จังหวะกัน นะครับแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ กระเดื่องตัวนี้ก็จะยกขึ้นนะครับ ตัวนี้สำหรับที่นกเข้าเหยียบนะครับ ตัวนี้มีขาอย่างนี้ก็คือเอาไว้เสียบพื้นนะครับ เสียบลงดินนะครับ จะได้ไม่เคลื่อนนะครับ เราก็จะได้ตั้งระดับของเพนียดด้วย แต่ว่าถ้าพื้นตรงๆมันก็จะลอยอย่างนี้ แต่ปกติเราเสียบลงไปแล้วก็จะลาดนาบกับพื้นนะครับ แนบกับพื้นเลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับพร้อมใช้งานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับครับ ดูครับลักษณะพร้อมใช้งาน สองชานนะครับ กระทัดรัดนะครับ ความยาวชานที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนยี่สิบสามเซนเองครับดูทั่วไป ครับ นี่นะครับเวลา เวลานกเข้าเหยียบนะครับ นกก็จะเข้ามาเหยียบที่ชานตรงนี้นะครับ ที่กลไกตรงนี้นะครับ เอาเหยียบ นะครับจะลั่นเลยเหลือข้างนึงนะครับ ข้างนึงก็ยังเหลืออยู่ อ่าเรียบร้อยครับอันนี้ลงสองข้าง เข้าสองก็ได้สองนะครับตะข่ายเป็นถุงนะครับตะข่ายเป็นถุง เข้าไปก็อยู่ข้างในได้สบายนะครับ นี่ครับ เล็กๆกระทัดรัดนะครับ ใช้งานง่ายพกง่ายครับรุ่นนี้ ใช้เสร็จปุ๊บ เราก็เก็บก็พับขึ้นมาได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนพับขึ้นได้เลยนะครับ พับขึ้นมาแล้วก็ มีเชือกที่ทำไว้นะครับตัวนี้ เอาข้ามมาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับ แค่นี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ